หางขึ้นยังอะลูก หางขึ้นหรือยัง เอาหางมาให้ดูซิ โชว์หาง หันหางมา หางขึ้นหรือยัง หันหลังมาให้ดูหน่อยดิลูก เอาปีกมาให้ดูดิ ปีกยาวหรือยัง หางอะ โอ้ มีนิดหน่อย มีนิดหน่อย ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว หางขึ้นแล้ว